สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องปกคลิปนะคะทำปกคลิปยังไงให้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวสตาร์ก็จะเอาตัวอย่างขึ้นมาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่าปกคลิป 2 แบบที่สตาร์โชว์นะคะ แล้วคุณก็จะรู้ว่าแบบไหนน่าสนใจกว่ากันนะคะ อย่างเช่น ตัวปกคลิปที่ plain มากแล้วไม่มีอะไรสะดุดตาเลยกับปกคลิปที่เต็มไปด้วยน้ำจิ้มที่แบบว่า เห็นปุ๊บแล้วก็อยากจะกดทันทีนะคะ ดูแล้วแบบสะดุดนิ้วทันทีอยากจะกดเข้าไปดูนะคะ ปกคลิปที่สีแจ่มนะคะ แล้วตัวหนังสือตัวอักษรชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ดูรกหน้าปกแบบนี้นะคะทำให้คนอยากกดดูนะคะ แต่ว่าหลายๆปกนะคะ ก็จะมีแบบภาพไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวหนังสือเล็กๆ มันดูรกๆหน้าปกแบบนี้นะคะ ก็ดูไม่ค่อยโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการทำปกคลิปนะคะ สามารถที่จะ ดึงคนดูเข้าคลิปของเราได้ แล้วก็เพิ่มยอดวิวในการดูได้ เพิ่มยอดวิวในการติดตามได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ในการทำปกคลิปยังไงให้น่าสนใจ แล้วก็วิธีการทำปกคลิปนะคะ ว่าใช้แอปพลิเคชันไหนบ้างที่ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ของ แอปต่างๆนะคะ ไว้ในช่องคำอธิบายนะคะ ว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่ใช้ทำปกนะคะ ก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูได้นะคะ อย่างเช่นตัว Canva ตัว PicsArt นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Premiere Pro นะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชันสามารถที่จะ ตัดขอบรูปต่างๆได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวิธีการทำปกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำในแอปตัดต่อก็ยังได้นะคะ อย่างเช่น KineMaster หรือว่าจะเป็น ตัว YouCut นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาทำปกได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะที่ Inside YouTube อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ